เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับครับอีกหนึ่งหนุ่มซึ่งเรียกได้ว่าแหมเป็นนักฟุตบอลที่คุ้นหน้าคุ้นตาครับว่าเป็นอดีตนักฟุตบอลของสโมสรฟุตบอลลูกอีสานการบินไทยครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผม
ชื่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อชื่อเซจี้
เจจี้นะครับ
เซออลเมชครับผมคือเล่นลูกอีสาน
อ่า ปัจจุบันอยู่ที่อยู่สโมสรไหน
ทีนี้อยู่ Prachinburi อ่ะ
Prachinburi แล้วก็ได้ไปแชมเปี้ยนลีกด้วย
ครับผม ครับผม
แชมเปี้ยนลีกด้วยพูดถึง เกมแชมเปี้ยนลีกนี้ปีนี้ที่ต้องเข้าไปในเจอทีมใหญ่ๆเลยความพร้อมของทีมเป็นไงบ้างตอนนี้
ใช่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 มี มีประจวบ
ประจวบ
ประจวบมี บางกอกพิซิติโลอ่ะ
อืมพี
มีพิพิจิตรด้วย
ซี พิจิตรครับผม
ใช่ใช่มี
ก็พูดถึงหนักใจไหมเจอทีมนี้หรือว่า
อืม
ทีมเราสู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
สู้ได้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 ครับผมสู้ได้
สู้ได้เนาะโอเค คือคิดว่ายังไงก็ปีนี้มีโอกาสไปดิวิชั่นหนึ่ง
<laughs> เรายังไม่รู้
เออแต่คือเล่นให้ดีที่สุดเล่นให้ดีที่สุดใช่ไหมอ๋อนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่เราใช่ใช่ใช่
ก็ติดตามมีมี nickname ไหม nickname เซิร์ช
เซตครับผมเซตครับผม
เซิร์ช ก็เดี๋ยวดูผลงานของเซิร์ชนะครับว่าในสนามเป็นอย่างไรเซิร์ชเล่นตำแหน่งอะไรครับผม
เป็น ปีก เล่นปีกขวาปีกซ้าย
อ๋อเป็นปีกนะฮะก็คือเป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพ่อค้าแข้งนะครับก็ไปหลายทีมแต่ว่าตอนนี้ศึกอนาคตรุ่งโรจน์ที่ Prachinburi United
ครับผม
นะฮะเล่นไปปีที่สองแล้ว
ครับผม
สองปีแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็เรียกว่าตอนนี้พูดภาษาไทยได้นะครับหลังจากที่เมื่อก่อนนี้มานี่ยังพูดไทยไม่ค่อยได้นิดหน่อย
<laughs> ใช่ผมยังยังไม่เก่งยังไม่เก่ง <laughs> ฟังรู้เรื่องตัวนี้
เอ้คนคนประเทศอะไรนะคนประเทศอะไรนะ
ประเทศไอวอรี่โคสต์
ไอวอรี่โคสต์นะครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือประเทศที่มีนักฟุตบอลนะครับมีนักฟุตบอลที่ผลิตนักฟุตบอลออกมาแล้วก็เป็นพ่อค้าแข้งไปทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของเซิร์ชนะครับในครับแชมเปี้ยนลีกซึ่งเรียกได้ว่าเนี่ยทีมที่อยู่ที่สายแข็งเลยแต่ถือว่านะครับของดีนะครับก็ต้องสามารถที่จะฟันฝ่าไปดิวิชั่นหนึ่งได้ครับก็อวยพรให้เซิร์ชนะครับประสบความสำเร็จกับ
ครับครับ
Prachinburi ต่อไปแล้วก็เราจะได้เห็นเซิร์ชในเวทีไทยลีก
ครับผม
นะฮะ
ขอบคุณครับพี่
มีฝากมีฝากอะไรมีฝากอะไรกับแฟนแฟนคลับนะ มีฝากฝากนิดนึงอ่า
อืมฟันกอปาจีนอ่ะต้องช่วยต้องสู้ๆต้องเชื่อเราอ่ะเราตามใจแล้วก็ไปดีเออดีหนึ่ง
สู้ นิดนึง
ครับผม
แล้วฝากอะไรคนทางบ้านไหมที่ไอวอรี่โคสต์
มีแม่มี
เป็นเป็นเป็นภาษาเป็นภาษาเป็นภาษาไอวอรี่
ภาษาฝรั่งเศส
อ่าภาษาฝรั่งเศสก็ได้อ่าพูด speak นิดนึง
<laughs> Je vous aime toute la famille, ce que je comptais sur moi, je vous adore. ได้แล้ว
แค่นี้โอเค เอาขอบคุณมากครับแล้วไงเดี๋ยวติดตามผลงานของเซิร์ชต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ